เรียนประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสิริลภัสกองตระการนะคะผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครบางกะปิวังทองหลางแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์ค่ะวันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือดังนี้นะคะปัญหาแรกปัญหาไฟทางเดินริมคลองแสนแสบโดนลักขโมยค่ะประชาชนแจ้งมาว่านะคะไฟริมคลองโดนลักขโมยอยู่หลายจุดนะคะแล้วก็มีบางจุดที่ไม่ได้รับการติดตั้งนะคะเช่นใต้สะพานค่ะทำให้ทางเดินมืดมากแล้วก็เป็นอันตรายนะคะมีการตั้งกลุ่มมั่วสุมประชาชนไม่กล้าเดินผ่านเส้นทางนี้เพราะกลัวจะถูกฉกชิงวิ่งราวแล้วก็อาชญากรรมอื่นๆแล้วก็มีแก๊งจักรยานสีชมพูนะคะที่เคยโดนจับไปแล้วทีนึงนะคะชาวบ้านจับตัวไปส่งสน.หัวหมากไม่รู้ว่าเพราะอะไรออกมาก่อเหตุได้อีกนะคะก็อยากจะฝากสน.หัวหมากนะคะช่วยเร่งจับตัวคนร้ายนะคะเพราะว่านี่เป็นการทำลายทรัพย์สินของสำนักการระบายน้ำแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยค่ะปัญหาที่สองเรื่องป้ายรถเมล์ไม่มีไฟไม่มีเลขบอกสายรถประจำทางนะคะบางบางป้ายเนี่ยทำให้รถเมล์ไม่จอดป้ายค่ะแล้วก็ประชาชนกังวลถึงความปลอดภัยขณะรอรถนะคะประกอบไปด้วยป้ายรถเมล์บริเวณปากซอยรามคำแหงเจ็ดสิบเจ็ดป้ายรถเมล์บริเวณถนนเสรีไทยหน้าแฟลตคลองจันทร์ยี่สิบแปดป้ายรถเมล์บริเวณหน้าโชว์รูมฮอนด้าตรงข้ามซอยรามคำแหงสี่สิบสองและป้ายรถเมล์หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงฝากสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพช่วยดูแลด้วยค่ะเรื่องต่อไปก็คือไฟดับหลายจุดในชุมชนลำสาลีนะคะได้ทำเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนะคะไปที่กฟน.ลาดกระบังแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังได้รับแจ้งว่าในหลายจุดในชุมชนมีไฟดับอยู่ฝากกฟน.ลาดกระบังจัดการด้วยนะคะเรื่องที่สี่เรื่องการคืนพื้นผิวจราจรถนนรามคำแหงจากหน้าศูนย์ฮอนด้าหัวหมากไปจนถึงซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะตลอดสายเป็นถนนขรุขระนะคะแล้วก็พื้นถนนไม่ได้ระดับประชาชนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเรื่องที่ห้านะคะบุคคลไร้บ้านในเขตพื้นที่บางกะปิวังทองหลางพบอยู่หลายจุดมากเลยค่ะตอนนี้บางคนก็มีหลักแหล่งอยู่บางคนก็ไม่มีนะคะเดินรีดไถเงินจากประชาชนค่ะฝากพม.เข้าตรวจสอบแล้วก็เร่งแก้ไขด้วยค่ะในพื้นที่เขตบางกะปินะคะเรื่องต่อไปค่ะเกิดเหตุนักศึกษาจากช่างอุดนะคะโดนยิงหน้าบ้านในบริเวณซอยรามคำแหงห้าสิบแปดทับสามตอนนี้ได้ทราบว่าอยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจนครบาลสี่นะคะอยากจะฝากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะช่วยเร่งดำเนินการทวงความยุติธรรมให้กับน้องผู้เสียชีวิตด้วยเพราะน้องเป็นที่รักของบ้านแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่านักจิตวิทยาลงมาประเมินสภาพจิตใจและเยียวยาด้วยค่ะและเรื่องสุดท้ายนะคะฝากท่านประธานเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจากการหารือไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาครั้งที่แล้วนะคะดิฉันได้รับหนังสือตอบกลับจากหน่วยงานเพียงหน่วยงานเดียวนั่นก็คือรฟม.เรื่องอื่นๆยังไม่มีหน่วยงานไหนได้ทำหนังสือตอบกลับกลับมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ